ท่านผู้มีจิตใฝ่ในธรรมทั้งหลาย เบื้องหน้าท่านในวันนี้คือภาพสะท้อนของพระอภิธรรมส่วนหนึ่ง อันเรียกว่ากถาวัตถุ ไม่ใช่เพียงบันทึกแห่งถ้อยคำ แต่คือศิลปะแห่งการสนทนาเพื่อเปิดเผยสิ่งที่ถูกต้องแท้จริงของธรรมชาติและจิตใจ ในกถาวัตถุนั้นไม่ใช่เพื่อโต้เถียงให้ชนะกัน ไม่ใช่เพื่อสำแดงปัญญาของตน แต่เพื่อถามไถ่ ขัดเกลา ไตร่ตรอง เปิดช่องทางให้สติและปัญญาได้ก้าวล่วงผ่านความเห็นผิด และความสำคัญมั่นในตัวตน ท่านทั้งหลาย การสนทนาเช่นนี้เรียกว่าวินิจฉัยธรรม มิใช่พูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อเปิดเผย มิใช่พูดเพื่อสร้างข้างตน แต่พูดเพื่อทำลายม่านหมอกของอวิชชา ในอดีตกาล บรรดาพระอริยสงฆ์ได้พร้อมใจกันจัดตั้งพระธรรมสังคายนา เพื่อวินิจฉัยสอบทานธรรมวินัย ท่ามกลางบรรยากาศแห่งศรัทธาและเมตตา มิมีศัตรู มิมีคู่ต่อสู้ มีเพียงผู้แสวงหาความจริงนั่งร่วมกัน กถาวัตถุจึงไม่ใช่เพียงตำราโต้ธรรม แต่มันคือกระบวนการฝึกจิตให้เปิดกว้าง ยอมรับการทบทวน พร้อมปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และเปิดทางให้โพธิปัญญาได้ฉายแสง ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่มนุษย์ยังสนทนาเพื่อเอาชนะ โลกจะเต็มไปด้วยการแบ่งแยกและความทุกข์ แต่เมื่อใดที่มนุษย์หันมาสนทนาเพื่อเปิดเผยธรรมะ เมื่อนั้นสันติสุขและปัญญาจะกลายเป็นของร่วมกันของมวลมนุษย์ ขอจงให้บทกถาวัตถุนี้เป็นตัวอย่างให้เราเรียนรู้ที่จะฟังด้วยหัวใจ สนทนาด้วยสติ และอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจในธรรมะและโลกธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะนี้เถิด